ไกรเพลง มรดกอกหัก พ่อมารู้ข่าว ลูกสาวแฟนเก่าของพ่อ ลูกชายตามง้อ คอยติดต่อขอความเห็นใจ ลูกถูกทอดทิ้งหัวร้ายจึงไปมีรักใหม่ พ่อครับผมทนไม่ได้ เหตุไฉนเธอใจร้ายจัง คนก็รัก กัน ผู้ผูกพัน กันด้วยใจ จริง ลืมได้ทุกสิ่งโอ้ผู้หญิงทิ้งชายคอยหวัง องค์กามเทพมอบเขี้ยวเล็บคมเจ็บให้นาง สร้างอิทธิฤทธิ์ทิ้งลาง คนรักนางชอกช้ำ หรือดี โอ้พ่อครับ พ่อเคยได้รับเหมือนดังกับลูก เห็นได้พันผูก มาถูกพ่อลูกคู่นี้ น้ำตาของลูก มันจุกแตกทุกนาที แต่พ่อก็ยังโชคดี มีแม่ดีลูกนี้บูชา รับมรดก อกหักตั้งรักอย่างไร ยังมีแม่ไว้ช่วยทำให้ใจเชิญขึ้นมา ลูกรักพ่อแม่ เห็นรักแท้พ่อแม่ ศรัทธา แม่พอสร้างลูกเกิดมา ท่านยังต้องมารักษาแผล ใจ โอ้พ่อครับ พ่อเคยได้รับเหมือนดังกับลูก เได้พันผูก มาถูกพ่อลูกคู่นี้ น้ำตาของลูกมันจุกแตกทุกนาที แต่พ่อก็ยังโชคดี มีแม่ดีลูกนี้บูชา รับมรดก อกหักตั้งรักอย่างไร ยังมีแม่ไว้ช่วยทำให้ใจชื้นขึ้นมา ลูกรักพ่อแม่ เห็นรักแท้พ่อแม่ศรัทธา แม่พ่อสร้างลูกเกิดมา ท่านยังต้องมา รักษาแผล ใจ